อุ้ยตรงนี้โคตรสวยเลยอ่ะ นี่แหละช่วงฝนตกมันจะดีมากแถวบ้านเรา แต่ถ้าแล้งคือ เดี๋ยวไม่มีอะไรเลย บรรยากาศดีมากๆเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ ที่ชัยภูมิ สภาพคนเป็นไมเกรน สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ ที่ชัยภูมิ ไปดำนาไส้แม่ ตอนนี้คือสภาพตอนนี้เป็นไมเกรน เป็นมา2 รอบแล้วค่ะเดือนนี้ หลังจากตั้งแต่ฉีด S ไม่ใช่ S ซีโนแวค ซีโนแวค โนแวค ซีโนแวคไปนะคะ ก็ ไม่ไหว เดี๋ยวให้ไปชมบรรยากาศแล้วกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เฮาสิมาดำนาเนาะ แต่ว่าสภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกนะคะ แล้วก็มาบ้านก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาเนาะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว ก็ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังทำการเก็บพริกนะคะ พอเก็บพริกเสร็จก็จะไปลงหน้าให้หน้าแล้วนะคะ ให้หน้าแบบฝนตกด้วยค่ะ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดำนาตอนใดสิถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะ ขณะนี้เรากำลังจะไปลง น้ำแล้วนะครับ เราจะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ รองเท้าไว้ไหนดี มาไปลุยกันเลย นี่ครับ บังอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ยหนาวเจ้าพระคุณ อันนี้ต้นบักสีดา เดี๋ยวรอมันโตไผอยากกินก็มากินนะครับ บ้านหนองไฮพัฒนา ดินเปียกหมดแล้วนะครับ เฮ้ย ไปไง ถึงทางตันแล้วครับผม เราต้องลงลุยแล้วครับ ยอดมาก สภาพนะครับ ที่ตมแล้วนะครับ นะครับ นี่คือผู้ร่วมชะตากรรม
Hello?
จะจับยังไง ขอคู่หนึ่งดิ จับยังไง ยังไงนะ เยอะเลยปะ เราจะดำทีละ2ต้นนะครับ อันนี้เราดำนาถี่นะ ห่างกันประมาณคืบหนึ่ง
Okay.
อาจจะเฮ็ดรูเฮ็ดหู้มันไปก่อนแล้วก็ปักลงนะครับ นี่นะครับ ลูกชาวนาต้องอดทน ไปดำนาต่อกันค่ะ บี เบี้ยว สภาพนะคะ นี่ล้างมาแล้วส่วนหนึ่ง กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ย่างไส้ครับผม นี่ไง ดำนาเสร็จก็ต้องมาย่างไส้ครับ อาหารเที่ยง เอาช็อตนี้เอาช็อตนี้
กินแล้ว กินบ่ได้ กินต้องระวังก้าง
ในส่วนของวันที่2นั้น เราได้มืออาชีพ2ท่านนี้มาช่วยครับผม Very fast ฝั่งโน้นแทบทั้งหมดคือฝีมือ2ท่านนี้นะครับ เร็วมาก ส่วนของเรา4คนเมื่อวานก็คือมีแค่นี้แล้วก็ โซนยาวๆโซนนู่นไปนู่น แค่ไม่กี่แถวนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆของการดำนา ตอนนี้กำลังจะ ไปเก็บ บัวฟ้านะครับ เก็บฝรั่งกัน อันนี้คือที่เล็งเป้าหมายวันนี้นะครับ ได้แล้วเหลือยังเล็กอยู่เลย ฟ้าทางนั้นสวยมาก แล้วก็ฟ้าทางนี้
มันแก่ๆมันอยู่สูง
ใบย่านางอะนะ เข้าไปทำอะไร
ๆต้ม ไอ้นู่น
2 weeks later.
โอ้ยพ่อคุณ